สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้นะครับแต่เช้าแน่วันนี้เนาะ FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งเสมอ น้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่เบอร์ดี้ แต่น้องอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นที่หนึ่งในใจคุณ บุยได้บ่ได้บ่ครับคำนี่ได้เนาะ <laughs> เป็นจังไดครับเมื่อคืนนี้สำหรับอยู่ทางข้างวัดอ้อมน้อยครับ ผมประทับใจแฮงผมดีใจหลายครับ บ่แม่นดีใจในฐานะที่เป็นหมอลำหรือว่าในฐานะที่เป็นผู้จัด ดีใจในฐานะที่เราเป็น FC พอไปแล้ว ฝนตกนะครับ ฝนตกก็แอบตกใจ บอสโจเลาก็ว้าวุ่นคือกันนะครับ กำนันแกะนี่ก็ย่างว่าแม่นหนูติดจั่นคือกันนะครับ แต่นะครับ โอ้ย ญ้อนบุญผลาญ้อนบุญญ้อนผมคิดว่าญ้อนความดีญ้อนความแรงความปังของอีหล่าของความฮอตฮิตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องครับ อุ่นหนาฝาคั่ง มากันมืดฟ้ามัวดินครับ เต็มเสย เต็มเสย อยากสิเว้าแรงๆครับย้านข้างบ้านเพิ่นด่าย้านข้างบ้านว่าเพิ่นเชียร์วอลเลย์แต่ว่าวอลเลย์เวียดนาม ไทยกับเวียดนามเมื่อคืนเอเชียนเกมไทยชนะ 3-0 ครับ เหรียญทองแดงก็เอาครับ เหรียญแห่งความภาคภูมิใจครับโซเชียลสงบ เพราะไทยชนะ 3-0 นะครับ ดีใจหลาย มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งก่อนปิดรอบพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ไปปิดรอบที่บิ๊กซีเหมือนเดิมนะครับ ที่เดิมจำได้บ่ของฤดูกาลที่แล้วนะครับกลับไปปิดอยู่นี่ คือวันสุดท้ายของการทัวร์ฤดูกาลครั้งแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันสิ่งไหนที่มันมีความสำคัญเนี่ย คือบางเทื่อบางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะ แต่อยากมาเว้าให้พี่น้องไปร่วมสร้างกัน สร้างเขาเรียกว่าเก็บความประทับใจว่า เอ้ยข้อยก็ไปเดะมื้อนี้ เอ้ยข้อยก็ไปมื้อนี้ข้อยจำได้ข้อยคือหนึ่งในหั้นคือกันกับมื้อเปิดตัวนะครับ สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ทุ่งดาวแสงจันทร์นะครับ เสียงของเราแสงจันทร์พระราม2ผมก็ไปผมดีใจหลาย ผมคือหนึ่งในหั้นเนี่ยมันเป็นความดีใจมันเป็นความภาคภูมิใจกับพี่น้องเราเฮ็ดหยังช่วยหยังได้เราช่วยในฐานะที่เราเป็น FC คือจั่งผมถ้าผมมีเงินสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ได้ผมก็สิเป็นสปอนเซอร์วงเพิ่นถ้าผมสามารถเป็นหุ้นส่วนได้เอ๊ยหุ้นส่วนพะนะหุ้นส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมก็สิเป็น นะครับ ผมเชื่อในวิสัยทัศน์และความสามารถของผู้บริหาร คือน้องอุ๋งอิ๋งและก็ศิลปินหลายๆคนหลายๆท่าน ที่เชื่อในความเป็นบอสโจในความเป็นสาวน้อยเพชรแพงความฮิตความฮอต น้องอิ๋งนี่เชื่อเด้ เชื่อว่าพ่อต้องเฮ็ดได้ เชื่อว่าพ่อต้องพาย่างไปในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นพ่อโจนะครับ ก่อนหน้านี้คือป๋อมแปมนะครับ อีกผู้หนึ่งที่บอสโจเราเว้าเสมอนะครับ นั่นก็คืออ๋อมแอ๋มครับ เพชรบ้านแพง คลิปนี้นะครับสิยกให้เว้าเรื่องของอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้วันที่ 8 ครับ 09.00 น.ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ปล่อยเพลงที่ 2 ถ้าเป็นของศิลปินนะ แต่ว่าของเพลงวงปล่อยเป็นเพลงแรก ศิลปินที่ 2 ต่อจากมานะครับ ต่อจากน้องมานะ นั่นก็คือนางเอกวง นางเอกหมอลำหมู่ต้องมีนางเอกในการลำเลืองนะครับ เป็นหน้าเป็นตาของวงครับ นั่นก็คืออ๋อมแอ๋มนะครับ ผมสิเว้าสิ่งที่บางคนอาจจะบ่ได้คิดในจุดนั้น ก็คืออ๋อมแอ๋มเนี่ยเคยออกผลงานมาแล้วหลายหลายผลงาน กับทางสังกัดของเจ้าของนะครับ เคยออกมาแล้วบ่ว่าจะเป็นโคเวอร์หรือผลงานเพลงนะครับ เป็นที่โด่งดังหลักล้านวิวคือกันนะครับ เป็นที่ฮอตฮิตติดชาร์ตหลักล้านวิวนะครับ อ๋อมแอ๋มนี่ดังมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่นะครับ เนี่ยด้วยความเป็นตัวของเจ้าของแบบนี้ละ แบบที่บอสโจเว้านี่ละ แบบที่บอสโจเว้านะครับ แล้วถามว่าเพลงที่สิปล่อย9 โมงนี่มื้อนี้นี่บอสโจเราบอกมาตุ้มมาโฮมพี่น้องแหน่เด้อว่าซั่นเราว่าบอกกล่าวพี่น้องให้ไปคอมเมนต์หลายๆ หลายๆเท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้ก็คือเก่าล่ะสไตล์เก่าบาดนี้อ๋อมแอ๋มนี่เพิ่นสิมีความกดดันหยังมากกว่าเก่าทั้งๆที่ตัวเองเคยออกเพลงเคยออกซิงเกิลมาก่อนคือ1นะครับเป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงเต้นเพลงเร็วเต้นเต้นไม่ใช่ฟ้อนหวานๆเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิฟ้อนหวานๆแต่เพลงนี้เป็นเพลงเต้นเพลงสะเดิดหน้าเวทีสำหรับวงสาวน้อยเพชรแพงประจำตัวนางเอกของวง นี่คือความกดดันที่หนึ่งความกดดันที่สองตัวเองคือนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นวงดนตรีเอ้ยเป็นวงหมอลำหมู่เป็นวงลำเพลินเงินล้าน เบอร์ต้นๆเนี่ยนะครับ มันก็เกิดการแบกรับนะครับ ถ้าเจ้าของผลตอบรับออกมา มันบ่จวดจาดฟาดบึ้ม เครียดคือกันเด้ เพราะว่าเจ้าของเป็นนางเอก เนี่ยนะครับ แล้วเรื่องที่ 3 ถ้าเว้าเรื่องความดี ถ้าติดหนึ่งมาแรงนะครับ จะเป็นเพลงแรก ของช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เป็นช่องที่ใช้สำหรับปล่อยเพลงทุกๆเพลง นับจากลำเพลินไอดอลโชว์มา น้องอิงก็สิจัดเข้าไปในหันละเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของทางช่องเลย ประวัติศาสตร์ตัวนี้สิบ่ถูกลบเลือนครับ สถิติตัวนี้จะไม่ถูกลบเลือนถ้าติดหนึ่งมาแรง ถ้าติดหนึ่งมาแรง เอ้ย มาแรงวะนะ มาแรงนะครับ มื้อนี้ไปฉลองกันได้เลยครับ 8 ตุลาคมครับ ที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ ตำบลห้วยปราบ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ ถ้าติดหนึ่งมาแรง เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าจะติดในหมวดทั่วไปหรือว่าหมวดเพลง ฉะนั้นเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆครับ YouTube เพิ่นสิได้จัดอันดับถูก เพิ่นสิได้แยกประเภทถูก เนี่ยนะครับ เห็นบ่ บอสโจแล้วสิเอาเป็นแบบเพลงมิวสิกหรือว่าคาราโอเกะมาลง เห็นบ่ ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่ง ให้ YouTube มันแยกหมวด นี่คือเพลงนางเอกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่ที่ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพง อยู่ที่ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเลยครับ แล้วอ๋อมแอ๋มครับ ไม่เคยมีพิษภัยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เนี่ยสำคัญเลย เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นผู้บริหารคนต่อไป ผู้บริหารท่านต่อไป บอสน้อย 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 ดีใจเว้ามากนะครับ นี่ผมเบิ่งรูปน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ น้องเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดหรอก และไม่ได้คิดหรอกว่าตัวเองจะเป็นคน เอ้ย จะยืนอยู่ตำแหน่งไหน จะมีหน้าที่อะไร ตัวเองคือมีหน้าที่เป็นศิลปินหมอลำ พ่อโจมอบเพลงให้ร้อง นั่นแหละคือหน้าที่ของตัวเอง พ่อโจบอกให้ฟ้อน นั่นก็คือหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องฟ้อน ให้ไปรีวิวด้วยกัน นั่นก็คือหน้าที่ที่จะรีวิว ซื้อซอยหนูแหน่จ้า เว้าหลายบ่ได้น้องย้านเว้าผิดนะครับ ตามที่ผมได้เว้านำพ่อโจ แม่นนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องนะครับ หลัง 9 โมงอาจจะเป็น 10 โมง หรือว่าอิหยังเวลาใด เดี๋ยวเฮามาอัปเดตกัน นี่คือนางเอกประจำวงสาวน้อยเพชรแพง วงสาวน้อยเพชรแพงสิเป็นอีกวง เอ้ย สิเป็นวงที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สิก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำ อย่างเช่นบอสโจ แล้วก็น้องลำเพลินลำแพน นะครับ ฉะนั้นเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้อ๋อมแอ๋มครับ มีความกดดัน แล้วถ้าความกดดันนี้มันผ่านไปได้ ความสำเร็จนี้ทุกคนสิภาคภูมิใจครับ เอาไว้คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปครับพี่น้อง ไป 9 โมงเด้อนะครับ คอมเมนต์กันหลายๆ ครับผม